ศึกคาราบาวคัพฮอบฮองชนะเลิศนัดที่2คู่ระหว่างทัพผู้ใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเกมนี้ทางฝั่งเป๊ป กวาร์ดิโอลามีการโรเตชั่นหลายตำแหน่งโดยเข้ามาในระบบ 4-1-4-1 เริ่มแต่ผู้รักษาประตูก็เป็นทางฝั่งทัฟฟอร์ดส่วน4แบ็กโฟของพวกเขาแบ็กขวาเป็นนูเนสแบ็กซ้ายเป็นโอไลลีส่วน2เซนเตอร์แบ็กเป็นทางฝั่งกูสนอฟจับคู่กับอาเก ส่วนมิดฟิลด์ตัวรับได้แก่กอนซาเลสส่วน4ประสานในแดนหน้าปีกขวาได้แก่เซมินโยปีกซ้ายได้แก่นูลี่ ส่วนตรงกลางได้แก่ฟิลโฟเดนจับคู่กับไลเดอร์ส่วนหัวหอกตัวเป้าในเกมนี้เป็นทางฝั่งโอมามามูดเปิดฉากมาก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างทัพผู้ใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ครองบอลและบุกบี้ขยี้ทางฝั่งทีมที่มาเยือนอย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลได้เพียง7นาทีทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ได้เฮจากทางฝั่งโอมามามูดซัดเข้าไป ทำให้ทางฝั่งทัพผู้ใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกนำสาลิกาดงนิวคาสเซิลด้วยสกอร์1-0ตั้งแต่เพียง7นาทีแรกโอ้โหสุดๆจริงๆทางฝั่งเฮือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถัดมาในนาที29ทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ได้เฮอีกครั้งจากทางฝั่งโอมามามูดคนเก่าคนเดิมที่ซัดเข้าไป ทำให้ทางฝั่งเฮือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หนีห่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลด้วยสกอร์2-0ในนาที29โอ้โหสุดๆจริงๆทางฝั่งโอมามามุดในเกมนี้เขาซัดไปแล้ว2ประตู ถัดมาในนาที32ทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ได้เฮอีกครั้งจากทางฝั่งเลียนเดอร์ซัดเข้าไป ทำให้ทางฝั่งทัพผู้ใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หนีห่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลด้วยสกอร์3-0ในนาที32โอ้โหสุดๆจริงๆและหลังจากนั้นทั้งสองทีมก็ทำประตูเพิ่มบ่ได้ในครึ่งแรกทำให้จบลงด้วยทางฝั่งทัพผู้ใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกนำทางฝั่งสาลิกาดงนิวคาสเซิลด้วยสกอร์3-0มาต่อในครึ่งหลังพอนาที62ทางฝั่งทีมที่มาเยือนก็ได้เฮจากทางฝั่งแอนโทนีอีแลงกาซัดเข้าไป ทำให้ทางฝั่งสาลิกาดงนิวคาสเซิลไล่มาด้วยสกอร์1-3ในนาที62โอ้โหเป็นประตูตีไข่แตกและหลังจากนั้นทั้งสองทีมก็ทำประตูเพิ่มมาได้ทำให้จบลงด้วยทางฝั่ง ทัพผู้ใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งสาลิกาดงนิวคาสเซิลด้วยสกอร์ 3 ประตูต่อ 1 ในศึกคาราบาวคัพฮอบฮองชนะเลิศนัดที่ 2 และสกอร์รวม 2 นัดก็เป็นทางฝั่งทัพผู้ใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะสาลิกาดงนิวคาสเซิลด้วยสกอร์ 5 ประตูต่อ 1 ทะลุเข้าไปในฮอบชิงชนะเลิศ โอ้โห สุดๆ จริงๆ ซึ่งคู่ชิงในฤดูกาลนี้ก็ได้แก่ทางฝั่งทัพผู้ใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะปะทะทางฝั่งทีมจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอย่างทัพปืนใหญ่อาร์เซนอล ซึ่งจะลงไปทำการแข่งขันในวันที่ 22 มีนาคมในเวลา 22 โมง 00 นาทีที่สนามกลางอย่างเวมบลีย์นั่นเอง โอ้โห สุดๆ จริงๆ นัดชิงชนะเลิศปีนี้ต้องเบิ่งให้ได้ เพราะนี่คือเป็นคู่หยุดโลกระหว่างเฮือใบปะทะปืนโต